เจริญพรญาติโยมวันนี้ อาตมามาอยู่ที่ บ้านหลานตาล อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร ตรงนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองชุมพรประมาณร้อยประมาณร้อยสิบกิโลจะมามาดู ว่าเขาอยู่ยังไงก็ทำ อาชีพอะไรส่วนมากอยู่ตรงนี้จะเป็นทำอาชีพ เกษตรเป็นส่วนมากนะจะพาไปดู ปลูกทุเรียนปลูกต้นปาล์ม แล้วก็ หมากนี่เขาจะปลูกมีมะพร้าวอ่า ปะปนนิดหน่อยอันนี้ข้างบนเนี่ยจะเป็นทะเลหมอกแล้วก็ มีสายน้ำลำธารไหลมาอันนี้น้ำเขาจะใช้ตรงนี้น้ำใสดีใสจริงเลยนะนี่ใสไหลมา ก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นดีช่วงนี้จะไม่ค่อยมีแดดส่วนมากจะ มีแต่หมอกภูเขาจะเป็นหมอกแล้วก็ฝน อ่าพื้นที่ สวยงามก็เจริญพรสาธุ